สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับผมก็ขอมาอัปเดต comment โชว์นิดนึงนะครับ คือมันก็อาจจะห่างจากคลิปเดิมมาไม่มากนะครับ แต่ว่า คลิปทั้งหมดเนี้ยจะเป็นคลิปที่เอามาจากลูกปัดเนาะลูกปัด Channel ก็คือของพี่ลูกปัดที่ถ่ายมา เมื่อประมาณเกือบเดือนที่แล้วแล้ว แต่ว่าผมมีงานเยอะจริงๆ ก็เลยจริงๆ อยากทำตั้งแต่ที่เขาปล่อยคลิปมาตอนแรกละแต่ว่า มีติดงานหลายอย่างเนาะถ้าใครอยากรู้ว่าทำงานอะไรยังไงบ้างก็สามารถ ติดตามผมได้ดูอัปเดตได้เนาะก็ โอเค เพิ่งจะมาว่างวันนี้เนาะแล้วก็ขอมา อัปเดต comment โชว์นิดนึงแบบ ขอเป็น feel สดๆเลยอัปเดตแบบไม่ คือรู้สึกยังไงก็จะพูดไปตามนั้นเลยเนาะถามว่าทำไมต้อง comment เราได้อะไรก็คือจริงๆคนที่ได้อะไม่ใช่ผมหรือใครเนาะก็เป็นผู้ชมเองนั่นแหละก็ เป็นไม่ว่าจะต่างชาติหรือคนไทยถ้าโชว์มันดีมันก็ดีต่อหน้าตาของประเทศไทยที่เรามีโชว์ดีๆใช่ไหมครับนะ ก็เดี๋ยวผมจะดูผ่าน iPad เครื่องนี้นะครับแล้วก็ comment โชว์ไปพร้อมกันเนาะเป็นอัปเดตก็ไม่น่าจะซ้ำเดิมมากอันที่เป็นอะไรเดิมๆผมก็ไม่น่าจะพูดเยอะเนาะโอเคนะ1 2ไป
สวัสดี
อันนี้ก็
And welcome to Tiffany's Show Pattaya.
เปิดมาเนาะค่อนข้างสวยเลยเขาใช้ไอ ฉากจากการประกวดเข้ามาไอ The Future is Yours ที่เป็นสีน้ำเงินข้างๆนี้ผมรู้สึกชอบมากเลยเดียวก็อันนี้เป็นช่วงตรุษจีนเนาะคลิปนี้ ก็ เป็น special show ของ ช่วงเทศกาลก็ ไม่มีอะไรมากก็เป็นสีสันเนาะคนเชิดสิงโตเมื่อกี้เป็นป๊อปเมษาเนาะก็ อาจจะไม่ได้เป็นทักษะที่ยากอะไรที่สุดแต่ว่า ก็ให้นะถือว่าเป็นความมีความสามารถนะรู้สึกชื่นชมเนาะ ตรงม่านเมื่อกี้นะที่ผมเคยพูดไว้ก็จริงๆปล่อยผ้า2 step จะสวยกว่าขอพูดซ้ำนิดนึงคือจะไม่ทำก็ได้ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าคือเวลาเราปล่อยม่านมา1 step เนี่ยคนก็จะคิดว่า อู้ม่านมันตกลงมาใช่ไหมทีนี้มันตกมาไม่ถึงพื้นมันถูกดึงเข้าไปมันเหมือนกระชากอารมณ์คนดูว่าแบบตกลงมาเอาไม่ตกมันถูกดึงเข้าไปเนี่ยมันเปลี่ยนอารมณ์มันดูว้าวกว่าแต่ถ้าเลือกที่จะอยู่ดีๆก็ดึงไปเลยทั้งสองฝั่งก็แล้วแต่ไม่ได้ว่าอะไรเนาะ อันนี้ก็เป็นเพลงเปิด Butterfly เนาะ ชุดเดี๋ยวนี้ก็จะมีการ เลือกใช้จากดีไซเนอร์หรือคนทำชุดที่หลากหลายเนาะ ชุดButterfly นี้ก็จากอิสราเอลเนาะก็เป็น เอาไปติดคล้ายๆเรียกว่าอะไร ติดเพชรเพิ่มสีฟ้านี้ก็สวยขึ้นนะ ก็เป็นไทยดีไซเนอร์ก็ สนับสนุนกันเนาะ พี่ป๊อปก็ energy ดีเหมือนเดิม ตรงเมื่อกี้เปิดฉากเมื่อกี้มาไม่เห็นคนเข็นฉากนี่ค่อนข้างถูกใจเลยทีเดียวทำได้ดีขึ้นอันไหนดีก็ชมเนาะ แล้วก็ตรงที่หยิบปีกขึ้นมาเมื่อกี้ พยายามตัดให้ดูแล้วก็หยิบปีกขึ้นมาได้ดีขึ้นแบบ เรียกว่าอะไร ไปซ้อมหรือไปทำกลไกมาให้มันหยิบขึ้นมาได้ดีขึ้นแล้วเนาะ ส่วนแดนเซอร์สีแดงชุดเนี่ยเพลงคาบาเร่เนี่ย ก็ยังมายืน standby เร็วไปซึ่งไม่เข้าใจเหตุผลจริงๆอยากรู้เหมือนกันว่า ทำไมต้องมายืนเร็วขนาดนั้นเนาะ อันนี้ขอพูดถึงพี่ฟางหน่อยคลิปนี้ขอเป็นพี่ฟางนิดนึงเนาะ จริงๆค่อนข้างชื่นชมนะเพราะว่า คือผมไม่ได้อยากจะอวยตัวเองขนาดนั้นนะแต่ผมก็รู้ว่าหลายคนดูคลิปผมเนาะ พี่ฟางดูมีความลงตัวเพิ่มขึ้นหมายถึงว่ามากขึ้นคือจริงๆเขาเก่งอยู่แล้วมันไม่ได้เก่งเพราะผมคือ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนเก่งอยู่แล้วเนี่ยแหละเลยอาจจะทำให้แบบ ไม่ได้มีใครกล้าพูดไง ก็ คือคลิปที่ก่อนๆนั้นผมพูดไปว่าคือเขาจะลายเต้นค่อนข้างแน่นชัดใช่ไหม แต่เนี่ย เขาเหมือนกับ ท่าไหนที่อันนี้มีถอดชุด หน้าปลดกระดุมแล้วก็ปุ๊บแหมถอดมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ผมเคยพูดไปคลิปที่แล้วแล้วมันดูดีขึ้นนะคือพี่ฟางดูมีความลงตัวขึ้น แบบตรงไหนที่มันไม่ได้เป็นเพลงเต้นหนักก็คือมีความแบบหวานแบบบ้างแบบจริงๆท่าที่มันเป็นอย่างเงี้ย เขาก็มีความแบบ เบาขึ้นเนี่ยคือผมเห็นแล้วรู้สึกว่าชื่นชม มันเป็นอาหารที่อร่อยอยู่แล้วแล้วมันกลมกล่อมขึ้นแค่ปรับสูตรเล็กน้อย อันนี้ก็เป็นป๊อปเมษาเนาะจริงๆถ้าเปิดเมื่อกี้มี2ตอนมีตอนแรกที่ ควรจะเป็นแบบนี้ กับที่เปิดตรงคำร้องเลยอะเนาะแบบ มันน่าจะ จึ้งอีกนิดนึงแต่ว่าก็ไม่ได้ติอะไรเยอะก็ เห็นถึงความสามารถที่เขากำลังพัฒนาเนาะก็ เหมือนกับ กาดอกจันไว้ว่า เหมือนเรียกว่าอะไร พิจารณาเป็นพิเศษ มีความสามารถเนาะมีความสามารถขึ้น ก็คือถูกจับมาปั้นมากขึ้นเนาะอะไรประมาณนี้ เพราะว่าช่วงหลังทิฟฟานี่ก็จะมีการรับสมัครงานรับสมัครครีเอเตอร์ ในด้านต่างๆอะไรเงี้ยเนาะ หนึ่งในนั้นที่ผมเห็นนะผมบอกให้ก็ได้ คือคุณต้องปั้นดาวดวงใหม่ เป็นคือดาวดวงเก่าไม่ต้องสะดุ้งเราไม่ได้จะปลดใครแต่ว่า คือคุณต้องปั้นดาวดวงใหม่ เป็นหลักการทางการตลาดอย่างหนึ่งแล้วกันแต่ว่าเหตุผลขอไม่พูดยาว ต้องมีคนเกิดใหม่บ้าง คนที่อยู่อยู่แล้วคุณจะจัดการยังไงก็แล้วแต่แต่ต้องปั้นดาวดวงใหม่ต้องมีคนเกิดใหม่บ้างถ้าคุณเฟ้นหาครีเอเตอร์ที่จะมาพัฒนาแบรนด์หรือพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เมื่อกี้ก็เป็นโหน่งโหน่งแซงได้ดีขึ้นนะเมื่อกี้มีจริตเตะกระโปรงอะไรนิดหน่อย รู้สึก ชื่นชม และเป็นกำลังใจให้แม้ว่าอาจจะเหมือนแบบเครื่องยนต์ช้านิดนึงคือเราเห็นว่าเขาพัฒนานะแต่มันอาจจะแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ว่าเขาก็คือขึ้นมาเรื่อยๆนะ ส่วนตรงนี้เบลเนาะคือผมตัดคลิปสั้น ไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไป เบลช่วงแรกที่ใส่ชุดเนี้ยจะค่อนข้างมีจริตในช่วงแรกเลยนะจะค่อนข้างเหมือนมีจริต ผ้าสีน้ำเงินสองฝั่งเดิมๆอยู่ แต่ว่าโอเคพอมันมาเป็นช่วงหลังก็จะ จริตเดิมก็จะเริ่มหายไปจะชินกับชุดมากขึ้น ชุดเมื่อกี้ ถ้าเป็นผ้าที่กางขึ้นมา ถ้าเป็นสีชมพูบานเย็นน่าจะดีกว่า คือมันดูน่าจะดูโดดเด่นกว่า เพราะว่าเมื่อเทียบกับตัวร้องอีก2ตัวข้างๆอะแล้วมันจม ชุดมันอาจจะสวยก็จริงแต่มันจม เพราะว่าสีมันไม่เด่นเนาะ แล้วก็ต่อด้วย One Man เมื่อกี้ก็ไม่ได้พูดอะไรเยอะ เพราะว่า comment ต์ไปเยอะแล้วว่ามันเป็นโชว์ที่ดูเฉยๆ ส่วนอันนี้เป็นต้นอ้อเนาะ ต้นอ้อก็แสดงได้ดีขึ้น แม้ว่าตอนนี้อาจจะมีการแบบปรับเปลี่ยนงานใช่ไหมก็ แล้วแต่เหตุผลแต่ละคนเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้ละกัน แต่ว่าต้นอ้อแสดงดีขึ้นนะ เดี๋ยวขอต้นอ้อขอเป็นคลิปหลังแล้วกัน อันนี้เปิดเพลงไทยมาคือหยุดผ้าได้แล้ว ทุกคนควรหยุดผ้าได้แล้ว เราจะโฟกัสกับ เรียกว่าอะไรไฮดรอลิกที่ขึ้นมาอย่างเดียวแล้ว ไม่ต้องเล่นผ้าไม่ต้องอะไรแล้ว ขอดูโหน่งหน่อยแล้วกัน โหน่งดีขึ้นนิ่งขึ้นแล้วโหน่งโฟกัสคนดูมากขึ้นอย่างที่เคยบอกไป นิ่งขึ้นนะ ถ้าไปเทียบอันก่อนจะแบบ ฉันจะถูกสาปแต่ฉันร้อนรนมากเลยอะไรประมาณเนี้ยนะ ตอนนี้คือนิ่งขึ้น หนึ่งในจริตของการจะเป็นนางพญาคือต้องมีความนิ่งอยู่ในนั้น คือคุณต้องผสมผสานเอาเองนะ Until you find the noble prince เนี่ย ผู้ชายเนี่ยจริงๆควรขึ้นมาอยู่ตรง stage ด้านหน้าสุดเลย เพื่อดึงความสนใจว่าแบบ until you find the noble prince คือเมื่อไหร่ที่คุณเจอแบบเจ้าชายอะไรเงี้ย เพื่อดึงความสนใจมาที่ตัวผู้ชายตัวหลัก แล้วโหน่งก็ไปใส่สลิงตรงนั้น ซึ่งทิฟฟานี่เขาได้มีการไปปรับแก้ให้มี การมาบังฉากตรงสลิงตรงนั้นขอชื่นชม ให้คะแนนเพิ่มแล้วเนาะทำได้ดี แต่ว่าตรง until you find the noble prince เมื่อกี้ ผู้ชายสามารถเดินมาข้างหน้าแล้วทำตัวเองโดดเด่นได้เลย อันนี้เป็นบ๊อบบี้ก็ มีจริตการโชว์บนเวทีที่ดี ไม่ได้เกี่ยวกับหน้าตาหรือความสนิทสนมอะไรกันใดๆทั้งนั้น เราชื่นชมกันตามผลงานตามหน้าเวทีจริงๆ แม้บางคนผมจะรู้จักบางคนสนิท ผมยังติในนี้แบบ ก็มีนะ ก็ยังติแบบเสมือนว่าไม่รู้จักกันเลยนะ เพราะว่าผมวัดหน้างานบนเวทีโชว์จริงๆอะ มาถึงโชว์อินเดียเนาะ อินเดีย แปลกๆนิดนึง เมื่อกี้เหมือนช่องว่างเหมือนมีอะไรช้าๆโหลดช้าไปนิดนึง อ๋อเกาหลีหายไปใช่ไหมบางคนถามว่าเกาหลีหายไปไหน Touch My Body เมื่อกี้หายไปไหน เกาหลีเอาไปซ่อมนิดนึงเนาะ มีผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึง เอาเกาหลีเอาไปซ่อมเดี๋ยวเอากลับมา ขอพูดตรงพี่แอร์พี่โอ๊ตเมื่อกี้นิดนึง จริงๆพี่โอ๊ตก็ไม่ได้ผิดอะไรนะแต่ว่า ขอเพิ่มคำว่าโฟกัสคนดูนิดนึงคือพี่โอ๊ตเนี่ย ดูพี่ป๊อปก่อนคำว่าโฟกัสคนดูคืออะไรนี่ไม่ได้เล่นเยอะอะไรไม่ได้เล่นอะไรเยอะนะดูนะ แต่ดูหน้าเขาว่าดูเขามองใคร ไม่ได้ชื่นชมเกินจริงนะเห็นไหม ดูซิว่าเขามองใคร เขามองคนดู คุณทำอะไรอยู่อ่ะคุณโชว์บนเวทีแล้วโชว์ให้ใครดูโชว์ให้คนดู คุณต้องโฟกัสใครคุณก็ต้องโฟกัสคนดู แล้วเราสมมติเรานั่งกินข้าวกันอยู่เนี่ยแล้วผมจะเล่าเรื่อง อะไรบางอย่างเนี่ย แล้วถ้าผมพูดแบบแกเมื่อวานฉันไปกินข้าวมาฉันเจอคนนั้นคนนี้ด้วยเราไม่มองหน้าไม่โฟกัสคนที่อยู่ตรงหน้าแล้วคุณจะโฟกัสใครอ่ะ เข้าใจยังคำว่าโฟกัสคนดูมันคืออะไร ส่วนตรงนี้นะพี่ฟังเราจะมาตัดภาพมาให้ดูว่า ถึงเพลงเต้นก็เต้นเต้นแรงได้ตรงที่เบาก็เบา ค้างเรื่องพี่โอ๊ตแป๊บหนึ่งเวียดนามตรงนี้ผมว่าจัดคิวแปลกมากไม่ให้คะแนนหักคะแนนมากเลย เข็นรถออกมาแล้วมานั่งร้องนี่มันคืออะไรผมไม่เข้าใจคิดอะไรอยู่ มันไม่ได้ มันเหมือนกับท่อนล่างมันมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคือโชว์เป็นแต่ท่อนบน คือถ้าคุณจะเอา blocking นี่นะ รถเข็นซ้ายเข็นออกมาร้องออกมาแล้วไปจอดฝั่งขวา รถฝั่งขวาเข็นออกมาร้อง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 แล้วไปจอดฝั่งซ้าย ไม่ก็เข็นออกมาจอด แล้วยืนแล้วลุกขึ้นมาร้องไม่ใช่นั่งร้องอยู่แบบนั้นมันไม่ได้ นั่งทำอาหารกับยืนทำอาหาร energy พลังงานก็ต่างกันไม่เหมือนกัน ตรงเมื่อกี้เวียดนามจัดแปลกๆเนาะลองจัดใหม่ดู จะทำหรือไม่ทำก็ได้นะผมแค่เสนอนะ กุ้งกั้งติดไว้ก่อน ขอไปที่พี่โอ๊ตแป๊บหนึ่งจริงๆพี่โอ๊ตเนี่ยก็โชว์มานานเนาะพี่โอ๊ตอินเดียเมื่อกี้เนาะแต่ว่าถ้าเราพูดถึงอินเดียเนี่ยส่วนใหญ่คนจะมักพูดถึงพี่แอร์ใช่ไหมน้อยใจไหมทำไมไม่พูดถึงฉันบ้างเลยพี่โอ๊ตอะไรอย่างงี้ทำไมพูดถึงแต่พี่แอร์อินเดีย ผมขอ คือจริงๆพี่โอ๊ตโชว์มานานแล้วก็ step อะไรเนี่ยได้หมดละความสวยอะไรไม่ติดแต่ว่า ขอเพิ่มจุดเนินนิดนึงคือโฟกัสคนดูนะโฟกัสคนดูคืออะไรเมื่อกี้บอกไปแล้วก็คือ เราโชว์ให้คนดูอยู่เราก็ต้องเล่นอะไรบ้าง ไอ้ท่าเต้นพี่เสื้อขาวนี่ energy ดีนะ พี่เสื้อขาวเนี่ยก็เป็นคนที่ energy ดีคนหนึ่งที่แบบ ดูเป็นสาย entertain นะ ก็พี่โอ๊ตเมื่อกี้เนาะก็ขอฝากเล็กๆน้อยๆหวังว่าจะไม่โกรธกันก็โฟกัสคนดูบางท่าที่มันเต้นก็ พักจากท่าเต้นบ้างแล้วก็หันไปมองโฟกัสเล่นกับคนดูหว่านเสน่ห์นิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะ ต้นอ้อเนาะต้นอ้อก็แสดงได้ดีขึ้นคือมันเหมือนกับ เรียกว่าอะไรดีอะ ที่คือผมเคยพูดไปอะ มันเหมือนกับมันมีความพอดีหรือว่ากลมกล่อมมากขึ้นเนาะแม้ว่าตอนนี้เขาจะอยู่ในจุดนี้หรือไม่ได้อยู่จุดนี้ก็ตามแต่ว่าผมขอชมย้อนหลังแล้วกันว่า ผมเห็นว่ามัน มีการพัฒนาได้ดีขึ้นเนาะบางวันเขาอาจจะกลับมาทำโชว์อีกครั้งนึงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันดูตอนเพลงจีนเมื่อกี้มันดูเหมือนโลกสดใสเพิ่มขึ้นเขาดูยิ้มดูหวานอ่ะตอนนี้ให้เป็นฉากต้นอ้อแล้วกัน นะมีการโฟกัสคนดูเพิ่มขึ้นเห็นไหม ไม่ต้องเต้นเอาตายไม่ต้องเต้นเอาเป็นเอาตายขนาดนั้น โฟกัสคนดูบ้างเป็นตัวร้องเราต้องสื่อสารกับคนดู คนเต้นก็เต้นให้มัน สุดไป อ่ะมาถึงเพลงจบ ขอพี่ป๊อปจุดเดียวแล้วจะพอละ ดูว่า เขาสามารถ entertain ตัวเองได้ไม่ต้องสนว่าคนดูจะสนุกกับเราไหมคือหมายถึงว่าเรามีหน้าที่โชว์เราก็ต้อง entertain คนดูแม้ว่าคนดูเขาจะนั่งเราไม่ได้ตบมือหรือไม่ได้ยิ้มให้เราหรือไม่ได้มี react อะไรตอบเรากลับมาแต่พี่ป๊อปเนี่ยเป็นตัวอย่างคนหนึ่งที่สามารถ entertain ตัวเองได้ แม้ว่าคนดูจะไม่ได้ส่งสารกลับมาที่แบบอะไรก็ตามเนาะ เรา คือเราเป็นผู้มอบความสุขให้เขาอะบทบาทเราคือบทบาทนี้เนาะ โหน่งแสดงดีขึ้นมาถึงกุ้งกังนิดนึงขอ จริงๆมันเป็นเรื่องส่วนตัวเนาะแต่ว่าจริงๆเขาก็โพสต์สาธารณะก็ขอแบบพูดนิดนึงแล้วกันเนาะ ช่วงนี้เขาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องจิตใจแล้วกันเนาะก็อันนี้คือผมเดานะว่าเขาน่าจะมีการ กินยาอะไรบางอย่างเพื่อหมายถึงยาทางการแพทย์นะที่ถูกต้องอะนะ ให้อาจจะปรับ ระบบสารเคมีบางอย่างเนาะ ซึ่งพูดโดยรวมว่ายาพวกนี้มันจะมีผลข้างเคียงหลายอย่างหนึ่งในนั้นคือมันจะทำให้ พี่ป๊อปจะเล่นเสียบ้าจ่างแล้วจะชนขอบเวทีแล้วหนึ่งนะจะป๊อกแล้วนะเมื่อกี้ เนาะคือมันจะทำให้เราเกิดความง่วงนอน คือผมเคยกินผมพูดตรงๆผมเคยกิน แล้วผมรู้ว่าไอ้เม็ดยาแห่งความสุขเนี่ยมันไม่ยั่งยืนแล้วมันไม่สามารถอยู่คู่กับชีวิตเราไปอย่างยาวนานได้ผมกินแค่แบบประมาณ3วันแล้วผมหยุดเลยว่ามัน ไม่ได้เหมาะกับผม เดี๋ยวคลิปเรื่องจริงๆเรื่องนี้สามารถเล่ายาวได้คือเอาง่ายๆว่าเวลาสมมติไม่เกี่ยวกับกุ้งกั้งแล้วนะสมมติโรงพยาบาลบ้าคนทางจิตอยู่รวมกันหลายๆคนเป็น10เป็นร้อยคนเราจะควบคุมยังไงมันก็ต้องกินยาทุกมื้อและยามันทำยังไงยามันต้องทำให้คนสงบมันก็ต้องง่วงมันก็ต้องสงบมันถึงจะควบคุมได้ เพราะฉะนั้นที่กุ้งกั้งดูพลังงานน้อยเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเป็นมาจากยาหรือว่าจากสภาวะจิตใจอะไรบางอย่างในตัวเองเนาะ ขอเป็นกำลังใจให้แล้วกันถ้าพูดอะไรไปขออภัยด้วยสามารถ inbox มาบอกผมได้ว่า ชอบหรือไม่ชอบผมอาจจะขอโทษได้นะเพราะ แต่เขาพูดเป็นสาธารณะไงผมก็เลยแบบขอหยิบมาพูดนิดนึงเนาะ ก็เรื่องโชว์น่าจะหมดแล้วเนาะ หมดแล้วเนาะทีนี้ มีจดอะไรไว้ไหมเนาะ หวังว่าจะไม่โกรธกันเนาะก็ ขอเรื่องนึงแล้วกันก็คือเรื่องช่วงประมาณ1ปีที่ผ่านมาเนี่ยเห็นทิฟฟานี่ค่อนข้างที่จะประกาศรับสมัครงานบ่อยเนาะโดยเฉพาะตำแหน่งของนักแสดงเนาะ ผมก็ไม่ได้ทำงานตรงนั้นหรอกแต่ผมขอแสดงความคิดเห็นส่วนตัวเนาะย้ำว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวที่คิดขึ้นเองโดยที่ไม่ได้เกี่ยวกับคนตรงนั้นเนาะคือหมายถึงว่าผมคิดเองผมจะพูดเป็นกลางว่า คือทำไมตำแหน่งนักแสดงถึงรับสมัครบ่อยเนาะคือถ้าสมมุติว่า เราเดินไปอะแล้วเราเห็นที่เนี่ยคือผมเชื่อว่าแบรนด์คำว่าทิฟฟานี่อะหลายคน ได้ยิน ไม่ว่าจะเพศไหนอะคือเอาจะเป็นประเภทที่3แล้วกันก็จะเหมือนมีความใฝ่ฝันว่าชอบแล้วก็อยากจะร่วมงานด้วยทำงานด้วยอยู่แล้วใช่ไหมคำว่า Tiffany Show อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าด้วยเหตุอะไรที่ทำไมคนมามาไปไปเข้าเข้าออกออกแล้วก็ต้องรับสมัครบ่อย จริงๆตรงเนี้ย อันนี้เป็น มันมีหลายเหตุผลหนึ่งคือเป็นเรื่องของส่วนตัวคือหมายถึงเรื่องส่วนตัวเองที่อาจจะไม่ถูกจริตกับที่นี่ถูกจริตงานแบบนี้อันนั้นเป็นเรื่องของส่วนตัวสองคือเรื่องอาจเรื่องสังคมในการทำงานก็คือ อาจจะ สมมติเนาะแบบฉันชอบคนนี้ไม่ชอบคนนี้ฉันชอบระบบแบบนี้ฉันไม่ชอบระบบแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องสังคมของการทำงานอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนไป อันต่อไปผมคิดว่าเรื่องเงินของทิฟฟานี่เนี่ยน่าจะมีมาตรฐานอยู่แล้วไม่ได้กดขี่เรื่องเงินคือเงินน่าจะได้ กลางๆหรือมากเป็นปกติอยู่แล้วเนาะ เมื่อกี้ที่ผมพูดไปว่าสมมติว่าเราผมพูดเรื่องนะสมมติว่าเราเดินอ๋อแบรนด์ทิฟฟานี่ใช่ไหมสมมติว่าเราเห็นโรงละครทิฟฟานี่เนี่ยแล้วเราใฝ่ฝันว่าเราอยากจะเข้าไปทำงานจังเลยเนี่ยคุณลองจินตนาการภาพตามนะ เราอยากจะเข้าไปทำงานที่โรงละครแห่งเนี้ยคุณคิดว่าเราอยากเข้าไปทำอะไร สมมตินี่มันคือโรงละครแห่งการแสดงคุณคิดว่าเราอยากเข้าไปทำอะไร เราก็ต้องอยากเข้าไปเป็นนักแสดงอยากไปเป็นตัวเอกอยากไปเป็นตัวรองอยากไปเป็นพระเอกนางเอก หรือว่าคุณคิดว่าจะมีใครไหมจะมีสักกี่คนหรือจะมีสักกี่เปอร์เซ็นต์ฉันใฝ่ฝันจังเลยว่าฉันอยากจะเข้าไปเล่นเป็นบทแม่บ้านฉันใฝ่ฝันจังเลยว่าฉันอยากจะเข้าไปในช่อง3ช่อง7เพื่อเข้าไปเล่นเป็นบทแม่บ้านบทคนใช้ มันจะมีกี่คนเพราะฉะนั้น ขอพูดอย่างนี้แล้วกันว่า บางอย่าง มันอาจจะ คุณให้ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ได้หรือเปล่านี่คือ keyword สำคัญคือคำว่าสิ่งคือคุณให้ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ได้เนี่ยมันแปลได้หลายอย่างมันแปลอาจจะแปลถึงเรื่องเงิน เรื่อง ชีวิตบางอย่างเรื่องตัวร้องสมมติฉันได้เข้ามา1ปี3ปีฉันก็ได้เต้นอยู่อย่างเงี้ยจริงๆแล้วฉันอยากเข้ามาเป็นตัวร้องฉันอยากเป็นดาวแต่ฉันก็ไม่ได้เป็นสักที แปลว่าคุณให้ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ได้ เนาะสมมติแบบมีแฟนอยู่คู่นึงแล้วก็เลิกกัน มันคือการมันหนึ่งในเหตุผลของการเลิกกันมันคือคุณเป็นในสิ่งที่เราต้องการให้ไม่ได้คือคุณเป็นในสิ่งที่เราต้องการให้ไม่ได้ ถูกละ คือเราเหมือนเราต้องการคนแบบเนี้ยเราต้องการวิถีชีวิตอย่างเงี้ยเราต้องการอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณเป็นให้เราไม่ได้เพราะฉะนั้นเราก็เหมือนไปต่อกับคุณไม่ได้ก็เปรียบเทียบกับเรื่องนี้เหมือนกันคนที่ออกไปมีด้วยหลากหลายเหตุผล ค่อนข้างตกใจไงว่าทำไมรับสมัครนักแสดงบ่อยขนาดนี้มันเกิดอะไรขึ้นไง ก็ไม่ได้อยากจะไป เรื่องส่วนตัวของใครอ่ะก็เลยมาพูดแบบเป็นกลางๆไงว่า องค์กรคุณอ่ะคุณลองพิจารณาตัวเองดูซิว่า คุณให้ในสิ่งที่ พนักงานต้องการอะไรบางอย่างไม่ได้หรือเปล่าเพราะโดยปกติถ้าคนจะลาออกจากงานอ่ะ เอาตามปกตินะเขาอาจจะไม่ได้บอกเหตุผลความเป็นจริงกับคุณเขาอาจจะแค่บอกว่าอ๋อหนูจะออกไปกลับไปอยู่บ้านฉันอาจจะออกไปเพื่อว่าฉันจะไปอย่างนี้เขาอาจจะไม่ได้บอกถึงความเป็นจริงหรือความรู้สึกที่แท้จริงว่าจริงๆแล้วเขาไม่ถูกใจกับสิ่งนี้ อันนี้ก็คือแค่พูดให้แบบพูดให้คิดอะนะแต่ถ้ามันจริงๆแล้วเขาพิจารณา องค์กรอยู่แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ ประเด็นคือคำนั้นแหละคือคุณให้ในสิ่งที่เขาต้องการไม่ได้หรือเปล่าบางอย่างเขาก็เลยออก เนาะซึ่งตรงนี้ผมไม่ได้รับเรื่องมาจากใครเพียงเพราะว่าทิฟฟานี่โพสต์เป็นสาธารณะอยู่ตลอดว่ารับสมัครนักแสดงรับสมัครเราก็เห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นหรออะไรประมาณนี้ ก็ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะจริงๆเดี๋ยวขอคลิปหน้าเดี๋ยวอาจจะอัดต่อจากนี้เลยเนาะว่า เบื้องหลังของการทำคลิปช่วงแรกที่เป็น Tiffany Comment Show Tiffany Alcazar Colosseum มันเกิดอะไรขึ้นบ้างจริงๆผมไม่ได้กะจะทำหรอกแต่ว่าจริงๆมันก็มีเรื่องอะไรที่อยู่ในใจอยู่ก็สามารถเล่าให้ฟังได้ถ้าใครอยากฟังอะนะเดี๋ยว คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมมาทำต่อจากคลิปนี้เลยดีกว่านะโอเคเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย